เอา
ตำแตงนะครับ วันนี้ทุกท่าน เป็นตาแซ่บแท้ โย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 ้
โอ
ตำแตงตำแตง เลยครับผมโอ
พูดอะพี่น้อง้
เป็นตาแซ่บเนาะ
มาเสสับ สิเทได้พี่น้อง
กินตำแตง ตำแตงกับปิ้งไก่
ตำแตงเนาะ มีไก่
แคบหมู แล้วก็
แคบหมู
ปลาส้มเหรอ
อ่ะพ่อดู
เทอะไรครับผม มากินข้าวเมนูมื้อเย็นเนาะ
โอ้
โอ้โห โอ้ ทีเด็ดเลย แซ่บๆเลยนะครับวันนี้
ขนมจีนหวด
ใส่น้ำกินใส่น้ำกินด้วย
ทีนี้ขนมจีนหวดนี่นี่
วันนี้ฝีมือเชฟหนูกรนะครับผม
นี่
หนูกร เขาเป็นเชฟวันนี้
สารพัดพี่น้อง
นี่เนาะ
กินกับบอนน้ำ
โอเคครับมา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 กินข้าวด้วยกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเลยพี่น้องนะ ปึ๊บ
หามัน
ปึ๊บเห็นบ่ครับผม แม่นเห็นบ่พี่น้อง
พ่อไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สด ไลฟ์สดเพจนะครับวันนี้
มาจ้าพี่น้อง
เราขับเคลื่อนเพจก่อน มา
หวดหวด หวดหวดน้ำกันโอ้เสียทรัพย์
ตำแตง
<laughs>
น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
เป็นตาแซ่บค่ะ เนี่ย
นี่มามามาพี่น้อง กินตำแตง โอ้โหมีแคบหมูหน้ากากหมูแคบหมูเนาะอันนี้โอ้โห จัดชุดใหญ่เลยวันนี้พี่น้อง ชุดใหญ่เลยเด้อ มากินข้าวเมนูมื้อเย็นเนาะเลิกงาน กินข้าวกินปลาเลยครับผมจะได้ พักผ่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง
ครับ ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ช่องจารย์สุขเนาะมากิน
จ้ะ
ข้าวนำกันนะครับผมเมนูมื้อเย็นเนาะ เป็นตำแตงนะครับผมปิ้งไก่แคบหมูแล้วก็ ส้มปลานิล
สมปลาทอปลาคอ
ไม่ใช่ ส้มปลาช่อนนะครับ
<laughs>
ส้มปลาคอโอ้เป็นตาแซ่บพี่น้อง
ลองซิเบิ่ง ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
กำลังดีเลย
แซ่บนะ
ลงมือกันเลยครับ
ก็ปิ้งไก่พี่น้อง
มาแล้วครับผมมากินกันเนาะ ดูนี่นะ ได้ยังกินพ่อแม่พี่น้อง
จัดขนมจีนจ้ะพี่น้อง
ตำแตงนะครับผมเนี่ย
ตำแตงน้ำหลายจ้ะพี่น้อง นี่ หวดลงไป
ไก่ย่าง ตำแตงวันนี้
กระทูน
ทูนบ่
เขาเรียกทูน
อ๋อ เมนูกับข้าวเย็น
มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน แซ่บ
ๆ สุดยอด
จวดจวด มวก สายขนมจีน <laughs> มักหลาย
นี่ครับผม กินตำแตง เผ็ดๆ
ตำแตง บ่ได้กินโดนเลยเนี่ย บ่ได้กินโดนละ คือพ่อ
หาร้านส้มตำอร่อยๆ ยากเลยนะ ไม่ค่อยมี
ต้องเตรียมตำกินเองเนาะ
ต้องซื้อเครื่องเคียงมาทำเองเลยพี่น้อง ก็จะได้กินเนาะ ร้านลาบเขาขายไหมวันนี้ ขาย
ขาย
สวัสดีทั้งห้าท่านครับผม มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวกับจารย์สุขเนาะ เมนูกับข้าวมื้อเย็น มื้อเย็นสุดแสนอร่อยพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวแบบบ้านๆ นะ นี่ ตำแตง ปิ้งไก่
สารพัด
สารพัดสารเพ ส้มปลาค่อ มีแต่แนวอร่อยๆ
สวัสดีค่ะ คุณรัตดาวัน แซ่บๆ จ้า
มา มาครับผม คุณเดจังเกิมเนาะ มากินข้าว กินแซ่บๆ นำกัน เมนูมื้อเย็น หลังเลิกงานจากที่เรารัก
มาแม่
ยายปาน มา มายายปาน
น้ำลายแตกอะ
มากินข้าว
ฟ้าวกิน เขาเจ้าสิมาเปิดเครื่องสูบน้ำ
จัดชุดใหญ่
แม่นบ่ ปลาช่อนก็แซ่บเลยพี่น้อง
ปลาค่อสมบ่ ครับ
ปลาช่อนแซ่บ ไฟก็ได้ จะไปจ่ายค่าไฟวะ
ไฟบ่เต็มใจ
เป็นตาหน่ายครับ
ไฟบ่เต็มใจพี่น้อง เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็ดับ
เพิ่นว่าจ้า เอาละ
จัดเมนูตำตอนเย็น
แม่น หัวตอนแลงแซ่บเด้อพี่น้อง คันบ้านเฮาก็สิบ่ค่อยกินปานใดเนาะ แต่กรุงเทพฯนี่
มากินตอนแลง
แม่น ต้องกินตอนแลง
บ่ค่อยมีเวลา
ส่วงว่าอีหลี
บ้านเฮากินเมี่ยง กินตำ กินหยัง
ช่วงเที่ยง แม่น โอ้ย
ไฟบ่เต็มใจเลย เอาไฟให้มันเย็นก่อน
มันร้อน
เดจังเกินว่ากินเป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ แซ่บครับ เจริญอาหาร แต่ละคนเกือบ 80 กิโล
<laughs> กินไปแต่แซ่บอะแม่นจ้า
แต่ละคนบ่ได้จอยเลย
จักสิคิดเฮ็ดคลิปได้อะ
ไปเฮ็ดงานเนาะบ่มีเวลา
คลิปประจำวันนี่ละ
อืม อืม
บ้านเฮาก็บ่แม่นเขาเตรียมเขานอนหรือบ่ปานนี้
บ้านเฮาก็มืดละ
อืม
อยู่บ้านแห้งมืดอะมืดไว้ กินข้าวแต่เว้น อืม
สดน้ำบักแตง
กินน้ำตำแตงบ่
มักคัก
แคบหมูกรอบดี อืม
อืม
อืมไฟ อากาศร้อนครับพี่น้องเอ้ย มืดฝนมา
ตกลิ้นแป๊บหนึ่ง
มืดฝนมาแต่บ่ตก
นั่น
อืม ก็บ่กินนะ
พูดบ่
พูนบ่
ก็ลองกินดิ เป็นหยัง
กินบ่เป็น
มันแสบแล้วมันแบบ เย็นเย็นดี
กินทูน อยู่บ้านก็มีอยู่ดอก
ฮะ
อยู่บ้านก็มี
กินก็ตำหุงแสบเลย
อืม
ขาขนมจีน
กินคือเสื่อง คือสร้างคือเสือนะ นี่ครับ มา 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 ตามสบาย มืดฝนมาแต่บ่ตก เป็นไดก็เสียแต่ยกโป่งแล้ว
แซ่บ
เอา
ขนมจีนเบิดถุงหนึ่งอ่ะ
กินเยอะแล้วก็บอกว่าอึดอัด
เจ้าพาเขากิน
กินเยอะแล้วว่าอึดอัด
เพื่อนไปวิ่งแล้ว อุ้ย สองสามคน
เนาะ
แล้วแม่จะไปวิ่งบ้าง
หล่น เขาไปเอาไปวิ่งเหรอ
ใช่ ข้างหลังอะ
เข้าพรรษา
ที่ไปวิ่งคือเข้าพรรษามัน คนเคยกินเนาะ
สุดยอดเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ใครมาทีหลังยังทันนะครับผม อีกเหลือเยอะอยู่เนาะ กินข้าวให้พี่ให้น้องบ้าง
กินได้ อุ้ย จะสั่งเหรอ เบิดเขาเจ้าห่อ
หมดแล้ว หนึ่งห่อแล้ว
พอแล้ว
ต้องกินให้อิ่มเนาะ ก็เราก็ทำงานหนักเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานหนัก ต้องกินให้อิ่ม
นอนให้หลับ
ตื่นเช้าตื่นแต่เช้าอีก ตาขาด เมื่อยเลยล่ะ เฮ็ดงานก็ได้
อยู่กรุงเทพฯต้องตื่นแต่เช้าพี่น้อง อาบน้ำแต่ตี 5 ครึ่งเนาะ
แต่ก็ต้องฝืน ฝืน ฝืนไปก่อนเนาะ ทำไปก่อน
เฮ็ดไปก่อน วิตามิน
มา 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 กินแล้วเปล่า หมดไม้นึงแล้ว
เบิดไม้นึงอ่ะ
สวัสดีทั้งแปดท่านนะครับผม มา มากินข้าวกับจารย์สุข
แซ่บ
เมนูมื้อเย็น ตำแตง
พ่อกินให้หมดเลย
ไม่เอา
ปลาช่อน เป็น
ปลาช่อนแดดเดียวเหรอ
ค่ะ
มันเป็นปลาช่อนแดดเดียว อ๋อ ทอดปลาช่อนแดดเดียว ไม่ใช่ปลาช่อนส้ม มันเป็นปลาส้ม มันเป็นปลาช่อน
เอามาปรุงรสใหม่ ขอบคุณเนาะ ที่เพิ่นมารับชมรับฟังกับพี่น้อง ต่างคนต่างก็
เพิ่นมารับชม
แม่น
บ่ได้มารับฟัง
เบิ่งกันซอยกัน <laughs> นำกันแหละ
เบิ่งกันแลกันปานคนเมาแหละ
เบิ่งกันแลกัน
บ่ได้เมา มาเบิ่ง
<laughs> มานำปลาแดก
เผ็ดนะ โอ้ หมดแล้ว เกลี้ยงตับเลยครับทุกท่าน
เขามาพูดถึงน่ะ เขามาเบิ่งคนสองคนก็ดีใจกับพี่น้อง อันนี้คือมัน พูดถึงก็ขอบคุณเนาะ เขามาเบิ่งก็ตามเป้าหมายอยู่ เกินเนาะ
เผ็ด เดี๋ยวจะได้ลาพี่ลาน้องไปแล้ววันนั้น
จ้า เพราะว่าส้ม ตำบักแตงเขากับเริ่มเกลี้ยงจ้ะพี่น้อง กินน้ำ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาแวะเวียนค่ะพี่น้อง
โอเคแล้วครับผม ก็สมมาพาควรเนาะ ไลฟ์สดของจารย์สุขก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เมื่อใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้หน่อยนะครับผม อาจจะมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างก็ว่ากันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบเจอกันใหม่ครับ EP นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ